สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เราจะมารีวิวปืนแต่ง <laughs> เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เราเพิ่งแต่งเสร็จนะครับ จริงๆแล้วช่างแบงค์ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับ แล้วก็ วันนี้เราขออนุญาตยืมปืนของคุณลูกค้าไว้นะครับ อีกหนึ่งวัน นะเพื่อทำรีวิว ตัวนี้เราอยากเก็บไว้เป็นผลงานนะครับ ก่อนหน้านั้นช่างยนต์เคยแต่งในรหัสปืนรุ่น เอช เค ตัวนี้ มันชื่อรุ่นว่า เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ เอช เค สี่หนึ่งหก อ่า รหัสรุ่นใช้ชื่อรุ่นว่า หนึ่งหนึ่งหก ดี วาย นะครับ หนึ่งหนึ่งหก ดี วาย ก่อนหน้านั้นเราเคยแต่งสีดำล้วนนะครับ ใส่สโคป เอ็น เอส ถ้าใครจำไม่ผิด หนึ่งหนึ่งหก ตัวนั้นเราแต่งไปเมื่อประมาณสักเกือบ อ่า ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว แล้วมันมีออเดอร์แต่งสีทรายแบบนี้ อยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวแบบนี้นะครับ คือ เขาแต่งเหมือนสีดำแล้วก็เปลี่ยนปืนเป็นสีทราย แล้วบางทีช่างยนต์ไม่มีโอกาสได้รีวิวนะครับ ช่างแบงค์ช่างบอสเขาแต่งเสร็จเขาก็ส่งเลย แต่งเสร็จแล้วก็ส่งเลย แล้วช่วงนี้ ก็อยากจะทำรีวิวปืนแต่ง ลงช่อง YouTube นี้ไปบ้างนะครับ เอาไว้เป็นผลงานในการเลือกนะครับ ที่เพื่อนๆจะเลือกเข้ามา แต่งปืนเป็นตัวอย่างการแต่งปืน วันนี้สิ่งที่เราแต่งก็คือตัวปืนตัวนี้นะครับ เราแต่งสวยงามแต่งทนแต่งแม่นยำนะ แล้วก็แต่งแรงที่ ห้าร้อยห้าสิบ บวกบวกบวก ตัวนี้จะเป็นบอดี้ เอช เค สี่หนึ่งหก เอ ห้า นะครับ ชุดหน้าก็จะเป็นชุดหน้าแบบสวยงามเลย เอ็ม เค สิบห้า นะครับ เอช เค สี่หนึ่งแปด ราง สิบ นิ้วนะครับ สิบจุดห้า นิ้ว ตัวนี้เลยนะครับ เลขปืนสวยมากนะครับ ห้าแปดแปดห้า บอดี้ เอช เค สี่หนึ่งหก ห้าจุดห้าหก ตัวนี้เป็นบอดี้ เอช เค สี่หนึ่งหก เอ ห้า ก็จะมีปุ่มปรับโหมดสำหรับคนที่ถนัดมือขวาและ นะครับ คนที่ถนัดมือซ้ายก็คือมีปุ่มปรับโหมดทั้งสองฝั่งของตัวปืนนะครับ ทั้งสองฝั่งของตัวปืน แล้วก็มีตัว ลดลูกเลื่อนหรือตัวปลดโป๊นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตัวนี้ใช้กดแล้วก็ตัวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดแล้วแผ่นแผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นแคทปอกเนี่ย ตัวโบล็อกเนี่ยมันดีดกลับ เช่นเดียวกันถ้าเรากดฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะเป็น ตัว ล็อกโบนะครับ กดปุ๊บก็ดีดกลับ มันกดได้ทั้งสองฝั่ง ปรับโหมดก็ได้ทั้งสองฝั่ง ตัวปืนสีทรายตัวนี้เรายังพอมีในสต็อก เยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร ใครที่อยากแต่งแบบนี้ก็สามารถทัก inbox เราได้นะครับ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ตัวนี้รู้สึกจะจบที่ สองหมื่น
สองหมื่นห้าสี่ร้อย
สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท
ใช่สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยบาท
อันนี้คือช่างแบงค์เป็นคนทำนะครับ เวลา เวลานี้นะเพื่อนนะ หมายว่าราคาณเวลานี้นะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยมันมีขยับราคาขึ้นมาตั้งแต่เราขายกันอยู่ที่ตั้งแต่ หกพันเก้าร้อย ล็อตปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ที่มันราคาไม่ใช่ หกพันเก้าร้อย ดิเพื่อนครับ เจ็ดพัน กว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาท
จะว่าไล่มาล่าสุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย คือเป็นราคาปืนตัว สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งมาล่าสุดเมื่อสองเออเพิ่มประมาณเดือนที่แล้วที่เราทำกลางเดือนที่แล้วที่เราทำรีวิวอัปเดตปืนที่มาใหม่นะครับ มีตัวนี้มามี หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม ที่ของมามีแค่นี้เพื่อนๆครับ เพราะว่าตัวปืนเนี่ยมัน ตอนนี้โรงงาน อี เอ็น ซี จะเอาของเข้าไทยเนี่ยต้องสั่งออเดอร์ไว้ก่อนล่วงหน้า หกถึงแปด เดือนนะครับกว่าที่สินค้าจะเข้ามา ปรากฏว่าตัวนี้เราเอาลงไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมมีรีวิว หนึ่งหนึ่งสอง ค่อนข้างเยอะ คนก็จะรู้จักแค่ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง เอามาแต่ง แต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ จริงๆออเดอร์นี้เป็น หนึ่งหนึ่งสอง นะครับเพื่อนๆนะต้องบอกก่อน แล้วก็ ปรากฏว่าเราเช็คสีผิด ก็เลยต้องได้เป็นแนะนำให้คุณลูกค้าเอาเป็น หนึ่งหนึ่งหก แทน ซึ่งเราผมเองก็อยากทำรีวิวตัวนี้เป็นสีทรายแบบจัดเต็มในช่วงนี้พอดีนะครับ ก็เลยแนะนำให้คุณลูกค้าให้พี่เขาเอาตัวนี้ดีกว่า ต้องขอขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับ ที่เข้าใจพวกเรา เราก็ออกทำออกมาให้ดีที่สุด ตัวนี้มันจะดีกว่า หนึ่งหนึ่งสอง ตัวที่ว่ามันมี body นะครับ ปรับโหมดซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ grip มอเตอร์เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวท้ายเป็นท้าย เอช เค แท้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ เอช เค เอ ห้า ชุดหน้าอย่างที่บอกครับ ชุดหน้าทรงไกสลี่นะครับ ตัวนี้ ภายนอกที่เราแต่งนี่เดี๋ยวภายนอกที่เราแต่งเรามี อันนี้ภายนอกที่เราแต่งนะ ชิ้นที่หนึ่งก็คือตัวไซเลนเซอร์เก็บเสียง นะครับ ภายนอกนะครับ ชิ้นที่สองเป็นตัว grip มือหน้าแทงโกดาวสีทรายนะครับ สีเข้าชุดหน้าด้วยนะฮะ แล้วก็ชุด อี โอ เทค บวกซูมหลัง ชุดนี้นะครับ ก็จะมีแค่สามชิ้นอ้อสี่ชิ้นเพื่อนๆครับ มีอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวราง รางตัวนี้ นะครับ แถมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ให้คุณลูกค้า ทั้งหมดทั้งมวลที่แต่งเนี่ย ภายนอกเนี่ยเราจะใช้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นครับ อันนี้ถือว่าเป็นคู่กันนะครับ เป็นหนึ่งชิ้น ส่วนภายใน ตัวนี้หัวท้ายเบลลิ่งอยู่แล้วเนาะ เราใส่เป็นสปริงนะครับ เบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ เอส พี ของ วี เอส นะครับ ลูกสูบฟันเหล็ก อันนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมก็ฟันเหล็กนะ แต่ว่ามันไม่ทน ไม่ทนเขาเรียกว่า <laughs> ลนทนแรงสปริงครับเพื่อนๆครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นของ เอ ที เอส ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบูทเหล็ก เฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง ซี เอ็น ซี เรียงชิมให้ใหม่ อันนี้ชิมที่เหลือนะครับ อันนี้ derailleur ต้องติดที่เฟืองนะครับ ซอง ซองมันเนาะ กระบอกลมเราใช้เป็นกระบอกลมเต็มนะครับ ตัวนี้ Energy Fade เป็นเฟดบานาน่านะครับ ตัวนี้จะรับประกันถ้าติดตั้งกับที่ร้านเรานะครับ เราแปะสติ๊กเกอร์ไว้ เราจะมีรับประกันตลอดอายุการใช้งานของตัวเฟดนะครับ มอเตอร์ใช้เป็น เอส เอส เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ Torque บวก Speed นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่จริงๆแล้วตามออเดอร์มันจะเป็น สิบ อ่า สิบห้า ซี พันร้อย ไอชุดพร้อมเล่นนะ แต่อันนี้พิเศษแถมนะครับ จัดเป็นตัว พันสามร้อยห้าสิบ จากที่มันจะต้องเป็นแบต หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ให้เป็น พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมก็จะเยอะขึ้นมาอีก สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้จัดแถมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มออเดอร์ก็คือแม็กสำรอง เป็นของ เอ็ม โฟร์ นะครับ อีกสองชิ้น อันนี้เป็นปลอกลดแสงเดิมนะครับ แถมให้คุณลูกค้า แล้วก็มีตัวชุดพร้อมเล่นก็คือมี ชุด ชาร์จบีสาม
ชุดชาร์จ
Balance Cell ส่วน ท่อรีดนะครับ เราใส่เป็นท่อ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ หกจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ตัวยางฮอปเนี่ย เราใช้จริงๆตามออเดอร์มันจะต้องเป็นตัว เอ่อ เอส อาร์ ซี แต่ว่าเราเราทำเราทำออเดอร์ให้ใหม่เป็นตัวโพมิเทียสม่วง อันนี้คือ มันได้เรื่องของ chamber ได้เรื่องของลมที่มันออกมานะครับ แล้วได้เรื่องของความแรงนะครับ ก็เป็นยางฮอปญี่ปุ่นไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว magazine ของ เอช เค ที่ติดกล่องมา แล้วก็มีผีเสื้อนะครับ ตัวปีกผีเสื้อ บิด ปั่นแม็กอีกหนึ่ง ตามออเดอร์ก็จะเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ จริงๆแล้วชุดพร้อมเล่นในเซ็ตนะมันจะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ ราคา ศูนย์จุดสองห้า มันจะแพงกว่านิดนึง แต่ว่ามันความแรงปืนที่มันเป็นความแรงที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราขยับเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า ให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็อันนี้พิเศษแถมนะครับ จะเรียกว่าเป็นค่ายืมทำรีวิวนะฮะ <laughs> แถม ถุงดำ
ลูกดำ
ลูกดำมาใหม่ นี่แถมให้อีกหนึ่งถุงนะครับ สี่พัน นัด ก็อันนี้เป็นลูกที่ผมเพิ่งทำรีวิวไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นลูกที่มาใหม่ ข้อดีก็คือ ยิงไปแล้ว คนที่โดนยิงไม่รู้ว่ายิงจากจุดไหน นะครับ ข้อเสียมีนิดเดียวครับ ถ้าตั้ง dot ไม่ดีก็อาจจะไม่โดนกลุ่มกระสุนอาจจะไม่โดนนะครับ ความหมายคือเราต้อง set dot ดีๆเราถึงจะใช้ลูกอันนี้แล้วยิงแล้วมันถึงจะเข้าเป้า เพราะว่าเวลาเรายิงไปลูกดำเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเราแทบจะมองไม่เห็นกลุ่มกระสุน แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราจะเห็นในตอนกลางวันเราจะเห็นว่าลูกกระสุนวิ่งไป แต่ถ้าตอนนี้สีดำตัวเนี้ยลูกลูกกระสุนตัวนี้นะครับ แสงจ้าๆยิงไปก็ยังพอมองเห็นลูกกระสุนไปอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นเลย ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ตัวเนี้ยต้นทุนมันจะค่อนข้างสูง แต่ผมเอาเข้ามาทำเกี่ยวกับปืนสั้น ไอ พี เอส ซี Airsoft นะ เพราะที่ไต้หวันที่ฮ่องกงเขาเล่นลูกตัวนี้กันกำลังฮิตกำลังฮิต ลูกสีดำนี้มีมีเฉพาะที่ร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันนะครับ ยี่ห้อนี้นะ เราสั่งนำเข้ามาเองนะครับ ต้องขอขอบคุณ คุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่ติดตามลูกตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ เซตแต่งทั้งหมดมีเท่านี้ อันนี้เป็นของแถม แล้วก็มี Solid Case นะครับ กล่องตัวนี้อีกหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ กล่อง Solid Case ณ เวลานี้ราคามีการขยับขึ้นในเรื่องของเม็ดพลาสติกนะครับ และต้นทุนการผลิต เราต้องบอกก่อนว่ามีการขึ้นราคานะครับ ถ้าใครจะมาซื้อกล่องตัวนี้ก็ใบละ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะ เมื่อก่อนนี้ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกล่อง จะเรียกได้ว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย ชุดกล่องนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักทั้งหมดกันนะครับเพื่อนๆครับ สวยเลย น้ำหนักทั้งหมด แต่งแบบ
อุ้ยเลย
อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งอ่า สามพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ
สามกิโลห้า
นะครับ
สามกิโลห้าขีด
ไม่ กด ศูนย์จุดห้า แป๊บนึง นี่ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสรุ่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ สีดำ อันนี้แต่งแรงมาเหมือนกัน เดี๋ยวรอรีวิวพรุ่งนี้นะ จะคล้ายๆกันเห็นไหมเป็น body เอช เค สี่หนึ่งหก เอ ห้า เหมือนกัน มีปรับปุ่มปรับโหมดซ้ายขวาเหมือนกัน อันนี้ก็จัดเต็มอีกหนึ่งชุดนะครับ แต่งแรงเหมือนกัน อันนี้ก็จะแต่งคล้ายๆตัวนี้ สองหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น รหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก นี้เรามีทั้งสีทรายและสีดำ นะครับ เราจะเชียร์ตัวนี้นะเวลานี้นะ เพราะว่าสวยมาก โอเค มา เรามาติดตั้งแบตเตอรี่กันนะครับ ติดตั้งแบตเตอรี่ วิธีการนะครับ นี่ เอ่อเราเอาท้าย เข้าออกโดยวิธีการกดตรงนี้ใช่ไหมครับท้าย เอช เค ตัวนี้นะ ทีนี้มันปรับได้ห้าระดับ เห็นไหมฮะมันปรับได้ห้าระดับเราเลื่อนมาจนถึงตำแหน่งที่ห้านะครับแล้วกดตัวนี้ไว้แล้วก็ใช้ เรายังกดไว้อยู่นะครับตัวนี้มันจะเห็นไหมครับฝั่งนี้มันจะ ดีดออกเราก็กด เห็นไหมครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนออก คือเรางัดก็ได้ครับงัดไปเลยแล้วออกนี้ นี่คือการถอดท้าย ท้ายตัวนี้ยังไม่มีแยกขายนะครับจะติดกับปืนมาผมบอกไว้เลยว่าผมชอบอยู่นะตัวนี้สวยมาก แบตเตอรี่ จะใส่ในแกนพันท้ายนะครับ ช่างก็จะทำเป็นเฟสที่ติดกับปลั๊กดินมาเลยอ่ะก่อนไปใส่แบตผมขออนุญาต คั่นเวลานิดนึงนะครับนิดเดียว เออใช้ ตัวชาร์จและเครื่องชาร์จ นะครับเพื่อบอกคุณลูกค้านะครับ ว่าเวลาปืน บางทีผมก็บอกบางทีผมก็ไม่ได้บอกในคลิปเนาะ อ่าเราเสียบแบตเข้ามาก่อนวิธีชาร์จนะครับ เราต่อไฟให้กับกล่องก่อนนะครับแล้วก็เราใช้ขั้วนี้ ขั้วนี้ในการชาร์จขั้วนี้ในการใช้งานกับปืนเวลาเราชาร์จ เราเสียบเข้ามาแบบนี้นะครับ ไฟสีแดงจะขึ้นหนึ่ง สอง สามนี่คือกำลังชาร์จอยู่ถ้ามันเต็มมันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเต็มมันจะเต็มไม่พร้อมกันเพราะว่าในแผงแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะมีสามเซลล์นะครับมีเซลล์อยู่สามแผง อาจจะเซลล์ที่หนึ่งขึ้นสีเขียวก่อนเซลล์ที่สองเซลล์ที่สามยังแดงอยู่พยายามให้มันเรียงเป็นสีเขียวสามเม็ดนะครับค่อยออกไปเล่น มันจะใช้ระยะเวลาชาร์จอยู่ประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะครับนะครับถ้าเกิด เกินสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ยแล้วมันยังแดงอยู่แสดงว่ากล่องพังนะครับก็ ส่งมาถ้าซื้อกับเรานะรับประกันให้นะครับเดือนหนึ่ง โอเคมาครับต่อไปก็เป็นวิธีการใส่แบต สมมุติว่าชาร์จเต็มแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เสียบแบตเข้ามา อย่างนี้มันจะฟิตนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวแบตเตอรี่มันเป็นก้อนใหญ่เราพิเศษแถมให้แล้วเราก็ต่อขั้วนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ ต่อขั้วแบบนี้แล้วก็ขยับประมาณนี้นะครับ โอเคมันจะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับมันจะเข้ามากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็พยายามเก็บตัวปลั๊กให้มันอยู่ในลักษณะตำแหน่งนี้ ปุ๊บเข้ามากด ดันเข้า เนี่ยครับเต็มที่มันก็จะเข้าได้ตำแหน่งที่สาม มันจะเข้ามากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันมีในเรื่องของตัวเฟส นะเฟสอยู่ตรงท้ายนะครับเฟสกับตัวปลั๊กดินแล้วก็ตัวขั้วชาร์จ ส่วนใหญ่เวลาเล่นเราก็เล่นตำแหน่งที่สาม สี่ ห้ากันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้ใส่ชุดซูมหลัง อี โอ เทค นะครับห้าห้าแปดเวลาเราเอาตาเข้าไปใกล้มากๆเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยชัดแต่โดยทั่วไปถ้าเป็นดอทบวกซูมหลังตัวนี้เราจะใช้ตำแหน่งในการมองเลนส์ของสายตาประมาณระยะที่สาม สี่นะครับ สาม สี่ อ่าโอเคเรามาฟังเสียงกันนะครับ Auto Safe โอเคนะครับ ก็ เราจะใช้ลูกกระสุนในการทดสอบเป็นขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ผมแกะใหม่นะฮะ
อืม
แกะใหม่เลยนะครับ เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ สีขาวนะครับ แต่ว่าเราแถมสีดำอ่าเพื่อจะให้เกิดความหลากหลาย เปิดฝาตรงนี้นะครับ กรอกลูกลงไปในถุง ปั่นนะครับ ปั่นนิดนึงปิดฝา ลูกกระสุนจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีเล่นนะฮะ อันนี้คือแม็กที่เป็นแมกกาซีน ติดปืนมานะครับ จะต้องใช้ผีเสื้อในการปั่น ปั่นแค่ไหนนี่ครับเวลาเวลาสุดลายจะเป็นแบบนี้
เนี่ย
นี่คือพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแม็กที่ซื้อเพิ่มเติมนะครับ มันจะใช้แบบนี้นะฮะ คือมันเป็นแม็กทรง เอ็ม โฟร์ นะครับ แต่ใช้ร่วมกับ เอช เค ได้นะครับ หรือว่าแม็ก เอช เค ตัวนี้ไปเสียบกับปืน เอ็ม โฟร์ ก็ได้นะฮะ ทีนี้มันจะถามว่าใช้ผีเสื้อปั่นเดียวกันได้ไหมใช้ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมใช้แบบเดียวกันได้ แต่ทีนี้ถ้าเป็นแม็กของ เอ็ม โฟร์ นะครับ ปั่นตรงนี้เลยนะครับ ลานจะอยู่นี้ คือเราก็หมุนๆแบบนี้ ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน โอเค ดึงท้ายออกนะครับ ดูความยาวทั้งหมด โดยประมาณ เก้าสิบ เซนครับเพื่อนๆครับ สามฟุต เนี่ย ยาวทั้งหมด สาม ฟุต อันนี้คือปรับท้ายออกสุดเลยนะครับ ความสูงโดยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่ง ฟุต ความยาวลงกล่องก็ แปดสิบสอง เซนติเมตรพอดีตัวนี้นะครับ พอดีกล่องเป๊ะเลย มาเรามาดูเรื่องความเร็วกระสุนกันนะครับ ใช้แม็กของ เอ็ม โฟร์ ที่มันปั่นนะครับ ใส่เข้ามาแล้วตบนะครับ ตบให้มันเข้าล็อกก่อน นัดที่หนึ่งนะครับ ที่ยิงผ่านเครื่องวัด ห้าห้าแปด ห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้โห แรงขึ้นมาแล้วนะครับ ดูออโต้นะครับ เลยสิบเก้าบอลนะครับ ห้าร้อยหกสิบโดยประมาณ เดี๋ยวสิบแปดบอลนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบวก เลยสิบแปดบอลห้าร้อยห้าสิบแปดโดยประมาณ safe นะครับเดี๋ยวเรามา ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับโดยใช้ แม็ก เอช เค ที่ปัดแบบตึงๆแล้วนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ปืนตัวนี้นะครับเวลาเราปลดแมกกาซีนออกดูนะครับ เนี่ยมันจะมีลูกกระสุนร่วงมา สามสี่ เม็ด ไม่มีนะเอาใหม่ เสียบเข้าไปปุ๊บปลดเห็นไหมครับมันจะมีลูกกระสุนหลุดลงมาแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าตัว chamber เรือน hop ตัวนี้นะครับ เวลาเราประกอบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมากดปาก ปากแม็กตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็สปริงตัวนี้มันจะถอยหลังทำให้ลูกกระสุนขึ้นมาที่ chamber ตัวนี้ สามสี่ เม็ด แล้วทุกครั้งที่ยังมีลูกหรือว่ามีลานลูกกระสุนที่ในแมกกาซีนเนี่ยอยู่นะครับเราปลดแม็กออกมันจะมีลูกร่วงลงมาแบบนี้เป็นเรื่องปกติของปืนไฟฟ้าทุกรุ่นเลยนะครับทุกรุ่นเลยนะฮะยกเว้นยกเว้นก็คือใช้เรือน hop chamber ตัวแต่งที่มันเป็นเรือน hop แม็กนะครับมันจะมีตัวงับลูกไว้ไม่ให้ร่วงอันนั้นคือเป็นเรือน hop แต่งแต่ก็แพงอยู่ตัว สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับโอเคไปวัดกลุ่มกระสุนกันนะครับ
ไฟฉายอยู่โต๊ะผมครับ
แป๊บนึงนะฮะ ช่างแบงค์เขาเป็นคนโมนะครับแล้วเขาก็เอาไปใช้
<laughs> จัดไปครับ ไปดูกลุ่มกระสุนกัน มีรถไหม
วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ ระยะ นี่นะครับอันนี้เรือน hop ก็อันนี้เขาจะเรียกว่าเรือน hop เดี๋ยวผมขออนุญาตนะดึงคันล้างปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยสีฟ้าๆตัวนี้นะครับมันจะมีเฟืองให้หมุน นี่นะครับเราสามารถ ถ้าเรามันอันนี้เราคลายนะครับ เราคลายก็คือทวนเข็มนาฬิกาแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันกด hop หรือว่าต้องการให้ลูกมันโด่งหรือมันเหินเนี่ยทุกครั้งที่เราเปลี่ยนขอขออนุญาตนะฮะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนลูกกระสุนทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำหนักให้หนักขึ้นเนี่ยเราต้องชดเชยก็คือเราต้องกด hop เพิ่มโดยการวิธีการหมุนตามเข็มนาฬิกาให้มันกดนะครับเดี๋ยวผมจะลองคลาย hop ทั้งหมดออกนะครับแล้วยิงให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ถ้ากดเป็นแบบไหน อันนี้คือเปิด hop ทั้งหมดเลยนะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตปลายดูนะเป็นไงคะช่างอธิบายหน่อย
ลูกมันจะ มุดลงนะครับ อ่า ตอนนี้ลูกมันจะมุดลงนะครับ เห็นไหม ดูดีๆนะครับ
อ่ะเราลองดูระยะนู้นระยะ เอ่อตอนนี้เป็นระยะประมาณหกสิบเมตร
สังกะสี อ่า ลูกมันจะมุดลงเห็นไหมครับ
อ่ะอันนี้ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันขึ้นมา เราก็ปรับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ
กดฮอปเข้าไป
เอาสัก เอาลองลองเอาแบบเยอะเลยนะ อ่ะลองเอาแบบสุดเลยนะสุดเลยนะเป็นแบบไหนลองดูนะฮะ สุดสเกลนะฮะ
เห็นไหมมันเหินนะครับ
เดี๋ยวมันยังไม่สุดดี อ่ะสุดละ อันนี้สุดเลยนะ ผมกลัวมันเข้าบ้านคนอื่นเรื่องเรื่อง
เหินนะครับนี่คือลูกเหินนะครับ
มันพุ่งขึ้นเห็นไหมลองลองยิงไกลๆดูนะ
อ่าใช่ อ่า
เห็นไหมมันลอยข้ามไปถึงหลังคาผมกลัวไปโดน นะ
อุ้ย
คือวิถีลูกเป็นวิถีพุ่งขึ้นนะครับเราต้องปรับ
ให้มันพอดี
คลายอ่าพอดี ก็ พอดีพอดีประมาณนี้ประมาณมันต้องกะเอานะครับยิงไปแล้วก็ปรับไป อันนี้ก็ยังเหินอยู่
ยังเหินอยู่นะครับก็คลาย
ใช่
นิดนึง
ก็ยังเหินอยู่นะครับคลายอีกนิดนึง
เดี๋ยวรอรถแป๊บนึงนะครับ
โอเคนะฮะ นี่กำลังพอดีแล้วนะครับมาดูออโต้นะครับ หมด มัวแต่ปรับฮอป ลูกหมดแล้วแต่กลุ่มโอเคกลุ่มโอเคนะครับ ประมาณนี้ หมดแล้วครับ
อ่านี่หมดของจริง
อันนี้หมดแล้ว
นะครับ
หมดเพราะว่า เขย่าดูแล้วไม่มีลูกแล้ว มันก็จะเหลือในในในหลอดกระสุนเนี่ยนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเปิดแม็กมาก็ หมด รีวิวนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่ามีช่างที่เป็นคนประกอบเป็นตากล้องให้ด้วยนะครับแล้วก็จะ ถือว่าเป็นรีวิวสอนแบบละเอียดเลยสำหรับปืนที่แต่งแรงนะครับเพราะบางทีผมก็อาจจะลืมแนะนำวิธีชาร์จให้ในบางคลิปแนะนำวิธีการปรับฮอปแบบละเอียดให้ในบางคลิปนะครับ สำหรับรีวิวนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ ลาไปก่อนครับผม อี เอ็น ซี หนึ่งหนึ่งหก สีทรายขอบคุณครับสวัสดีครับ